สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำเทคนิคการผ่อนคลายความเครียดค่ะ ด้วยวิธีการ
ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายความเครียดค่ะ
ค่ะ และซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยให้ท่านได้ผ่อนคลายทั้งร่างกาย จิตใจ และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
งั้นเราไปรับชมวิธีการยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายความเครียดได้เลยค่ะ
เชิญครับ ท่าที่หนึ่งท่าบริหารต้นคอ เริ่มจาก ก้มศีรษะจนคางชิดอกแบบช้าๆ เริ่ม จากนั้นเงยศีรษะขึ้นแบบช้าๆ ทำแบบนี้ประมาณ 3-5 ครั้ง ท่าที่สองท่าบริหารไหล่ เริ่มจาก แยกแขนออก เกร็งหัวไหล่และยกไหล่ขึ้น จากนั้นปล่อยสู่สภาพเดิม ทำประมาณ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าบริหารแขนและฝ่ามือ เริ่มจากยกแขนตรงและประสานฝ่ามือ จากนั้นพลิกฝ่ามือให้ฝ่ามือออกไปทางด้านหน้า เริ่ม ทำซ้ำประมาณ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าบริหารลำตัว เริ่มจากยกแขนขึ้นหงายฝ่ามือ จากนั้นบิดไปทางด้านซ้ายแล้วด้านขวา เริ่ม ทำซ้ำประมาณ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่าบริหารนิ้วเท้า เริ่มจากแยกขาออกจากกันเล็กน้อย จากนั้นเขย่งปลายเท้าขึ้น ให้น้ำหนักลงที่ปลายนิ้วเท้า ทิ้งไว้สักครู่ แล้วกลับสู่สภาพเดิม ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง เริ่ม ท่าที่ 6 ท่าหายใจลึก เริ่มจากยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง จากนั้นยกแขนเหนือศีรษะพร้อมกับหายใจเข้า และผ่อนแขนลงพร้อมกับหายใจออกอย่างช้าๆ ทำประมาณ 3-5 ครั้ง เริ่ม ท่าที่ 7 ย่ำเท้าอยู่กับที่ เริ่มจาก ยกแขนชิดลำตัว จากนั้นยกขาขวาและขาซ้ายสลับกัน ย่ำอยู่กับที่ ทำซ้ำประมาณ 10-15 ครั้ง เริ่ม